โอเคนะครับใน EP แรกนะครับก็ประกอบฝา สูบช่วงบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องประกอบรอไว้เวลาเราประกอบช่วงล่างประกอบเสื้อเราก็ได้ประกอบฝาเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็มา ทำที่ ช่วงล่างนะครับประกอบข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วเราก็จะต้องทำที่แข้งนะครับแข้งนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนี่นะครับแข้ง ก็จะต้องเปลี่ยน ลูกปืนเกียร์นี่ใหม่หมดเลยนะครับเราจะ ไม่เก็บไว้นะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงสองข้างนี้มันติดอยู่ที่ข้ออยู่แล้วนะครับเราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้ ตัวนี้นะครับก็ จะ เป็นเบอร์นะครับ6001นะครับ6001นะครับนี่นะครับเราต้องเปลี่ยนนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนี้จะเป็นเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ 6203นะครับเป็นลูกปืนแกนสเตอร์น่า Dream 100นะครับ ตัวนี้จะมีฝาปิดมานะครับเดี๋ยวเราจะแกะฝามันออกนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแช่อยู่ในน้ำมันเครื่องนะครับเราต้องเปิดเพื่อให้น้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงนะครับ ใช้เหล็กแหลมๆนะครับแงะได้เลยนะครับบางท่านกลัวว่ามันใช้ไม่ได้นะครับมันแค่ต่างกันแค่มีฝากับไม่มีฝานะครับ บางทีเราหารุ่นที่ ไม่มีฝามันไม่ได้ของมันหมดเหลือแต่มีฝานะครับเราก็ นำมาใช้ได้นะครับตรงจุดนี้ นี่ครับผมก็แกะฝาออกมาแล้วนะครับใช้วิธีแงะมันออกเอานะครับถ้าเกิดว่าเราหารุ่น ที่ไม่มีฝาไม่มีนะครับเพราะบางทีของมันก็หมดแต่เราก็นำมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการ เคาะลูกปืนลงไปนะครับเพราะว่าบางท่านก็ กลัวว่าเราเคาะลูกปืนไปแล้วมันสะเทือนอาจจะทำให้ลูกปืนมัน มีเสียงได้นะครับมันก็จะมีวิธีเคาะนะครับเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดู ลูกปืนนี้นะครับเวลาเราเคาะนะครับอย่าเคาะตรงกลางนะครับตรงกลางบริเวณนี้นะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับอย่าเคาะขอบนอกนะครับถ้าเราไปเคาะตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้รังที่ประคองลูกปืนไว้มันสะเทือนแล้วมันก็เกิดหลวมแล้วก็เสียงดังนะครับส่วนมากบางท่านจะเคาะแต่ตรงกลางถ้าจริงต้องเคาะขอบนะครับถ้าเคาะขอบปุ๊บมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ความร้อนเป่าก็ได้นะครับ แต่อันนี้ สำหรับบางท่านอาจจะไม่มีความร้อนเป่านะครับ ก็ใช้วิธีเคาะเอานะครับผมก็จะเคาะขอบๆนะครับพยายามเคาะขอบๆนะครับ ให้มากที่สุดนะครับแล้วเวลาเคาะก็ ไล่ให้มันรอบๆนะครับมันก็จะ ลงไป เสมอนะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้ นี่โอเค เนี่ยเรียบร้อยแค่นี้ก็สามารถใส่ลูกปืนได้แล้วมันก็จะไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดบางท่านมีแก๊สเป่าให้มันร้อนแล้วเอาลูกปืนใส่ไปมันก็จะไม่ต้องเคาะนะครับนี่ผมแสดงวิธีเคาะให้ดูนะครับว่าถ้าไม่มีก็ต้องเคาะขอบๆเอานะครับอย่าเคาะแต่ตรงกลางอย่างเดียว อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะใช้ 6203 เหมือนกันนะครับ 6203 ฝั่งหนึ่งตรงนี้แล้วตัวนี้ก็ใช้เป็น 6201 นะครับตรงนี้นี่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ วิธีการทำก็ เหมือนเดิมนะครับก็ เล็งให้มันได้ศูนย์แล้วก็ เคาะนะครับ เคาะเบาๆนะครับ หาเหล็กแท่งมาเคาะก็ได้นะครับ เคาะขอบๆเหมือนเดิมนะครับ ตรงจุดนี้ ลงสนิทแล้วนะครับแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับลูกปืนก็จะหมุนคล่องอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่เคาะโดนตรงกลางนะครับเคาะโดนขอบๆนะครับก็จะไม่มีผลนะครับถ้าเราใช้แก๊สเป่าก็จะ ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็มาประกอบชุดเกียร์กันก่อนเลยนะครับชุดเกียร์นะครับเราจะประกอบใส่ แท้งฝั่งด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับว่าจะมีวิธีการประกอบยังไงนะครับชุดเกียร์นะครับนี่นะครับ ชุดเกียร์นี้ก็ จะ ยกใส่ พร้อมกันทั้งชุดนะครับนี่นะครับจัดชุดประมาณอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ จัดเป็นประมาณอย่างนี้นะครับเฟืองเกียร์ต้องเรียงให้ถูกด้วยนะครับเวลาถอดจากจุดไหนก็ต้องจำให้ได้นะครับแล้วก็ดูที่ ก้ามปูนะครับ ก้ามปูก็ จะเป็นทรงแบบนี้นะครับนี่นะครับนี่แบบนี้ทรงแบบนี้ตัวล่างนะครับใส่เข้าไปตัวนี้นี่แล้วก็อย่างนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วก็นะครับ นำชุดเกียร์นะครับ ใส่เข้าไป บริเวณ ที่ลูกปืนสเตอร์กับลูกปืนราวเกียร์และตรงนี้เป็นที่ใส่กระปุกเกียร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไอ้นี่เราก็จะชโลมน้ำมันก่อนนะครับก่อนที่จะเอาชุดเกียร์มาใส่นะครับ โอเคนะครับก็ จับใส่ลงไปทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับนี่นะ จับใส่ลงไปอย่างนี้เลย นี่นะครับนี่ ขยับให้มันตรงนะครับ สังเกตดูนะครับดูที่เฟืองนะครับร่องรอยเฟืองมันต้องขบกันสนิทนะครับถ้ามันตรง แล้วคราวนี้เราก็ จะต้องดูจากตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับตัวนี้เป็นตัว ล็อกนะครับ ล็อก กระปุกเกียร์ไว้เวลาที่เราเข้าเกียร์4นะครับแล้ว เราจะตกมาเป็นเกียร์ว่างมันวนไม่ได้นะครับถ้าเราขี่อยู่นะครับแต่ถ้าเราจอดแล้วเราถอนคันเร่งนั้นมันก็จะยกอย่างนี้แล้วเราก็สามารถปลดมาเป็นเกียร์ว่างได้นะครับเกียร์ว่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เห็นไหมครับหมุนได้นี่ ถ้าประกอบถูกนะครับ มันก็จะหมุนได้เพลาตัวนี้ก็จะไม่หมุนตามนะครับแล้ว เฟืองนะครับก็จะ มีร่องรอยขบของมันอยู่นะครับสังเกตดูจะลงเสมอกันนะครับแสดงว่าโอเคลูกปืนที่เราตีไปบ่าเราลงในตำแหน่งเดิมใช้ได้นะครับ แกนคันสตาร์ทนะครับตัวนี้แกนคันสตาร์ทเราก็ ใส่ไปเลยนะครับตัวนี้ใส่เข้าไปบริเวณนี้แล้วตัวนี้ก็มาเข้าร่องนี้นะครับนี่นะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะ นำข้อเหวี่ยงนะครับที่เราได้ทำการอัดเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเราจะชโลมน้ำมัน บริเวณนี้นิดนึงนะครับ เบ้าลูกปืนของพวกเวฟพวก Dream นี้มันจะไม่ฟิตมากนะครับมันจะสามารถดันเข้าไปได้เลยนะครับต้องดูนะครับฝั่งนี้ฝั่งจานไฟนะครับต้องเอาฝั่งนี้เข้าไปนะครับผมเกือบจะหยิบผิดแล้วนะครับนี่นะครับ เอาฝั่งนี้เข้าไปนะครับ โอเค เนี่ยแล้วเราก็ โยกอย่างนี้นะครับ เนี่ยพวก เวฟพวกอะไรเนี่ยส่วนมากแล้วมันก็จะดันลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือถ้ามันดันไม่ได้เราก็ต้องใช้ความร้อนเป่านิดนึงแต่ส่วนมากแล้วเวฟอ่ะมันจะได้เลยนะครับนี่นะครับแค่นี้ชุดเกียร์เราก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็เอา ประเก็นนะครับมาใส่ โอเค วางประเก็นเรียบร้อยตรงนี้เฟืองคันสตาร์ทใส่เข้าถูกร่องแล้วนะครับอ๋อลืมไปนะครับตัวดาวที่กระปุกเกียร์นะครับเราต้อง แกะออกด้วยนะครับตัวนี้ ไม่งั้นจะใส่ไม่ได้นะครับนี่นะครับตรงนี้ เราต้องแกะออกก่อนนะครับตอนที่เรา ผ่านั้นเราได้ใส่รวมกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำแข้งที่เรา ได้เปลี่ยนลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาใส่ได้เลยนะครับตรงจุดนี้นี่ เมื่อลงสนิทเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ <coughs> ขันน็อตนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาประกอบฝั่งนี้กันต่อนะครับ